ต่อมาคือธาตุไฟครับธาตุไฟ เป็นธาตุที่เกี่ยวข้องกับการแผ่หรือการกระจายนะครับการส่องสว่างการขยายอิทธิพลบางอย่างออกไปการ burning พลังงานของเราออกไปนะครับ ก็ให้แสงให้ความกระตือรือร้นนะแล้วก็ถ้าเป็นเชิงนามธรรมเนี่ยมันคือการให้แรงบันดาลใจนะครับ เห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราไปเห็นแบบไฟดวงเล็กๆท่ามกลางความมืดนะจะแบบอู้แบบเห็นความหวังมาแต่รำไรใช่ไหมดังนั้นไฟมันคือเรื่องของการจุดประกายของความหวังความฝันแล้วก็เคยได้ยินประโยคไหมครับ ไฟแบบไฟแห่งแรงปรารถนาไฟ เงี้ยผมจะเขียนให้ผมไม่ได้พูดนะเนี่ยไฟเงี้ย <laughs> นะครับคืออะไรไปหาเองนะครับคือหาเองนะคือไฟประเภทนั้นแหละไฟ passion นะครับมันคือความปรารถนาความต้องการคือเสน่ห์ความดึงดูดได้หมดเลยนะครับ นะ ดังนั้นไฟนะครับมันก็จะมี2ประเภทคือไฟหยางกับไฟหยินนะครับไฟหยางคือไฟพระอาทิตย์ นะครับ จริงๆอ่ะอดีตเขาจะมองว่ามันคือเตาไฟนะมันเหมือนแบบอย่างเงี้ย ครับแล้วก็ข้างบนเป็นปล่องไฟใช่ไหม แล้วข้างล่างก็คือจุดไฟอยู่ นะครับแต่ concept เดียวกันมันคือไฟพระอาทิตย์ไฟ อันใหญ่ๆไฟที่มันสว่างมากๆนะครับไฟก้อนใหญ่ๆเตาไฟในครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไฟหยินนะไฟหยินมันจะเป็นไฟเทียนก็คือไฟเล็กๆนะครับเป่าปุ๊บก็หายไปแล้วนะครับ เห็นไหมเป่าปุ๊บก็หายไปแล้วเห็นไหมเราแต่ว่าไฟพวกนี้จะมีข้อดีก็คือมันจะ จุดในที่มืดได้แล้วก็เอาไว้ใช้สำหรับการทำกิจกรรมในตอนกลางคืนได้คือแบบเอาเข็นเดินไปตรงนั้นตรงนี้ก็ได้เปิดไฟอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับลักษณะของไฟ อักษรจีนตัวนี้นะอย่าลืมการจำอักษรจีนนะครับมันเหมือนกับคน ที่ เดินถือตะเกียงนะครับเป็นตะเกียงยาวนะเอาไว้ใช้นำทางแล้วข้างล่างก็คือห้อยลงมานิดนึงแล้วก็เป็นตะเกียงแบบนี้ครับ นะ ในลักษณะเดียวกันเลยนะครับเห็นไหมครับเห็นไหม คือตะเกียงไฟแสงเทียนที่ใช้นำทางนั่นเองครับดังนั้นคุณลักษณะตามธรรมชาติก็ไม่เหมือนกันแล้ว ถ้าเป็นไฟ พระอาทิตย์นะครับไฟหยางเนี่ย นะเขาก็จะ มี ลักษณะที่แบบสว่างไสว แผ่แสงออกนะครับออกมาได้อย่างสม่ำเสมอเนาะแบบสว่างไสวทุกคนเห็นพระอาทิตย์ดวงเดียวกันโดดเด่นเท่านะครับโดดเด่นเท่ากันหมดเลยเนาะแล้วก็มีความเท่าเทียมเท่าเทียมแบบไหนเท่าเทียมในลักษณะที่มันก็แผ่แสงให้กับทุกคนแบบเท่ากันหมดเลยนะครับ แล้วก็มีความตรงต่อเวลานะครับตรงต่อเวลาเนี่ยมันไม่ใช่ตรงแบบตรงตามเวลานะแต่เขาจะมีรูทีนของเขาแบบต้องทำ A ทำ B นะเหมือนพระอาทิตย์ที่ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกนะครับอย่างนี้เสมอเลยนะครับ ถ้าเป็นนิสัยล่ะนิสัยของคนไฟหยางก็คือเป็นคนที่ ฉันต้องเป็น number one ฉันต้องเป็นที่หนึ่ง ฉันต้องเป็นที่จดจำต้องเป็น someone ในสังคมต้องมีจุดยืนต้องมีไม่ใช่แค่จุดยืนนะต้องมีตัวตน นะครับคนไฟหยางก็จะเป็นคนชอบความโดดเด่นชอบให้คนมาดูแลให้คนมายอเยินยอตัวเองนะครับเป็นคนโปร่งใสเป็นคนไม่ปิดบังมีอะไรก็คือพูดก็คือบอกหมดเลยเนาะมันทำให้บางทีข้อเสียก็คือเขาเป็นคนแบบมีอะไรก็คือพูดอะไม่เก็บความลับเลยเปิดเผยทุกอย่าง นะครับนะคือมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียถูกต้องไหมครับ แล้วก็มีระเบียบวินัยสูงนะครับเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจนะครับ ข้อเสียก็คือ อีโก้นะครับ self-centric เห็นไหม มีความเผด็จการเล็กๆนะครับมีความ ไม่แคร์สายตาคนอื่นไม่จะเรื่องไม่แคร์ไม่ใช่ไม่แคร์สายตาไม่แคร์คนระดับที่อยู่ข้างล่าง เพราะเขาจะเอาตัวเองให้เด่นที่สุดไงพระอาทิตย์ต้องเฉิดฉายที่สุด นะครับโดยที่จะกลบบารมีของอันเล็กอันน้อยไปให้หมดเลยดาวดวงอื่นห้ามมาประชันกับฉันนะครับดังนั้นเนี่ยแม้ธาตุไฟหยางจะมีความใจกว้าง นะครับแต่เขาก็มีความเห็นแก่ตัวเล็กๆเขาจะใจกว้างในการแชร์ในสิ่งที่เขามั่นใจว่าสิ่งนี้เขาได้ประโยชน์มาเรียบร้อยแล้วแล้วมันเป็นของเหลือแล้วถึงเขาถึงจะแชร์กับคนอื่นนะครับก็มีเหมือนกันนะเป็นด้านมืดแต่ถ้าเกิดด้านสว่างคืออะไรเขาเป็นคนแฟร์แบบ คือ แบ่งหุ้นยังต้องแบ่ง 50-50 หารยังต้องหารแบบครึ่งๆบางทีนะถ้าเขาแบบประสบความสำเร็จมากๆเขาจะเป็นคนใจป่าใจป้ำเลยนะครับใครมาอวยเขาหน่อยบ้ายอนิดนึงอ่ะโอ้สบายนะครับนี่คือไฟพระอาทิตย์ นะครับ แล้วก็ไฟหยินนะครับไฟหยินเนี่ยคือเป็นไฟแสงเทียนเนาะลักษณะของเทียนก็คือเป็นเทียนที่อบอุ่นนะครับไม่ร้อนแรง จุดติดได้ในที่มืดใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ในการนำทาง นะครับแล้วก็แต่ว่าเทียนพวกนี้มันจะเป็นเหมือนการสละพลังงานตัวเองนะสุดท้ายณวันหนึ่งมันก็ต้องดับ แต่ณตอนที่มันยังจุดไฟติดอยู่คือมันก็คือให้พลังงานให้แสงสว่างอย่างเต็มที่นะครับดังนั้นนิสัยของคนไฟหยินคือเป็นคนเสียสละครับ ดูแลคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นให้คำแนะนำคนอื่นอย่างดีมากๆนะครับเป็นคนสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนลักษณะแบบหยินเนี่ยก็คือแบบ passive ใช่ไหมล่ะ นะครับเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะครับไฟหยินเนี่ยที่ผมเห็นนะมักจะเป็นครู เป็น consult เป็นโค้ชเก่งมากเลยอะสายพวกเนี้ยนะครับเขาจะเน้นในเรื่องของแบบ one on one คุยก็คือคุยกันเป็นคนๆ นะครับคุยแบบทีละหนึ่งทีละคนอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นไฟหยางไฟพระอาทิตย์นะเขาจะมีความเป็นพรีเซนเตอร์ คุยแบบ public คุยแบบหลายๆคนคุยแบบทีเดียวนะครับอย่างตอนเนี้ย ผมกำลังคุยแบบไฟหยางคือผมให้ทุกคนฟังแต่ในคลาสเรียนสดที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้อัดเนี่ยน่าเสียดายมากนะครับ ผมคุยแบบไฟหยินคือคุยแบบถามเป็นคนๆอ่ะคุณก๊อฟเป็นยังไงนะครับ พี่มิวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่มิวธาตุนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับนี่คือการถามเป็นคนๆ นะครับนี่คือคุณลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ ข้อเสียของคนไฟหยินก็มีนะด้วยความที่มันเป็นไฟที่มอดดับได้ดังนั้นเขาเสี่ยงในเรื่องของการเบิร์นเอาท์ครับ แล้วก็อารมณ์แปรปรวนเนาะเหมือนแบบเปลวเทียนที่มันวิวแบบพลิ้วไปพลิ้วมานะครับพลิ้วไปพลิ้วมานะมันก็จะอารมณ์แปรปรวนได้ง่าย มีความจู้จี้จุกจิกในรูปแบบของเขานะจะไม่แบบไม่ได้เรื่องมากแต่มีความแบบเรื่องเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายนะครับตามลักษณะของตัวไฟเนาะเอา แบบเอาปากไปเป่าอ่ะมันก็ดับแล้วนะครับนี่คือไฟแบบไฟหยินนะครับ เนาะ ก็เรียกว่าเป็นคนเสียสละนะแต่เขาก็เป็นคนที่น่าสงสารเหมือนกันนะครับสำหรับไฟหยินนะให้แรงบันดาลใจคนอื่นแต่ก็มีความ ต้องให้คนอื่นมาให้แรงบันดาลใจตัวเองอีกทีอ่ะเหมือนไฟต่อไฟอะครับเมื่อไฟเทียนตรงนี้ดับเขาก็ต้องการหาไฟ ดวงอื่นมาจุดให้เขาติดขึ้นมาด้วยนะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะครับ ผมมีเพื่อนที่เป็นธาตุไฟหยินน่ะเขาเป็นคนชอบสอนชอบแนะนำชอบดูแลคนอื่นนะ เป็นคนที่ดีมากเลยแต่เขามักเอาตัวเองไม่ค่อยรอดครับน่าสงสารมาก เขาเรียกว่าเก่งข้างสนามครับไฟหยินเนี่ยเป็นประเภทแบบนั้นเลยนะครับ นะ